ป้าชื่อนางสุนันท์วิเศษ อายุ ห้าสิบสาม ปี เราเป็นแม่ค้าคนกลาง รับซื้อแล้วก็จัดส่งผลไม้ตามฤดูกาล ที่เน้นๆก็คือมะม่วงกับมะปราง เพราะที่จังหวัดพิจิตรเขามีมะม่วงดังมะปรางเด่น เรารับออเดอร์จากแม่ค้า ว่าวันนี้เราจะใช้อะไร อย่างแม่ค้าสั่งน้ำดอกไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลัง ฟ้าลั่น สองร้อย เพชรบ้านลาด หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเราก็จัดออเดอร์ไว้ แล้วโทรหาลูกสวนรับซื้อตามออเดอร์เรา แม่ค้ามารับเราไปขายอ่ะ เราก็ทำบิลไปแต่แม่ค้ายังไม่จ่าย แม่ค้าใช้เครดิต สองวัน สามวันจ่าย บางทีมาเอาเที่ยวใหม่ จ่ายเที่ยวเก่า บางครั้งก็เงินไม่พอจ่ายสวนอะไรเงี้ย แต่สวนไม่ยอม จะต้องจ่ายสด เราต้องเอารถเข้าสินเชื่อกู้เงินก้อนมาไว้สำรอง ตอนนี้เราประสบปัญหาไอ้โควิดเราก็ส่งไม่ทัน ก็สินเชื่อเขาก็จะตามยึดรถอยู่ไหนเอามาจอดเลยนะ ถ้าเขายึดรถป้าไป ป้าก็ไม่มีอะไรทำมาหากินเลย เรากลัวเขาจะมายึดรถ เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนบริษัท ก็แวะเข้าไปที่เงินติดล้อ ป้าไปถามเขาว่าป้า ป้ามีปัญหาอย่างเงี้ย ป้ารีได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็แนะนำไม่ยุ่งยากง่าย น้องเขาจะบริการยื่นเรื่องเอกสารน้องเขาจะทำให้หมด แนะนำให้หมด สองวันจะได้แล้ว ไวมาก ก็เลยได้เงินมาสองแสน ป้าก็ไปกบอันนั้นแสนสอง แล้วป้าก็เอามาไว้ลงทุน ดีใจ ดีใจมากว่าโอ้ยรอดตายแล้วได้เงินมาหมุนแล้ว เพื่อนๆที่ไปเราไปเอามะม่วงอ่ะ เขาก็บ่นว่าปีนี้เงินก็ไม่มีใช้ค่าสารค่ายาเขาเลยนะ บอกว่าป้าก็ไปเงินติดล้อดี บริการดี ป้าเขาก็ไปกัน เราได้บริการดี เราก็อยากบอกต่อ ต้องขอบคุณเงินติดล้อที่ทำให้ชีวิตป้ามีวันนี้ ทำให้ชีวิตป้าเหมือนเกิดใหม่อ่ะ ป้ารู้สึกดีใจที่ได้เจอกับเงินติดล้อ